สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะฮะคริปโตงบน้อยนะครับ วันนี้วันรับเงินนะครับผมเล่นครบ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ก็รับเงินนะฮะเป็น small love potion smooth love potion นะ พูดผิดแม่งโคตรหลายคลิปเลยนะฮะ smooth love potion นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะ เพิ่งโอนมาเมื่อกี้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด slp โอเคครับ นี่ก็จะมาสอนวิธีเอาเงินนะครับออกมาจากเกมนะครับ แล้วก็เข้าบัญชีธนาคารนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ ก็คือการเอามาขายในกลุ่ม Facebook นะครับ Axie Infinity ซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านกลางนะฮะกลุ่มนี้นะครับ นี่ผมก็โพสต์ไปเมื่อ สี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับอ่าก็ขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด slp นะครับ จริงๆ ตอนนี้อ่าไอราคา Small Love Smooth Love Potion นะฮะพูดผิดอีกแล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ บาทนะครับ สี่จุดสาม บาทนะครับ ประมาณนี้ราคาตลาดนะ ผมก็มาขายในนี้ สี่จุดหนึ่ง นะครับ จะได้ออกง่ายๆนะ แล้วก็เป็นการสร้างเครดิตให้ตัวเราด้วยนะครับ อ่านี่ก็ขายครั้งแรกนะเราก็ใส่รายละเอียดเราลงไปเลยนะครับ ก็ขายครั้งแรกครับ ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าขายครั้งแรกนะฮะ ก็ใช้เป็นชื่อเฟซจริงนะครับผม แล้วก็ยินดีส่งเอกสารยืนยันอื่น ๆนะครับ แล้วก็ขอโอนก่อนเท่านั้นนะครับ ผมหรือผ่านกลางนะครับ ก็คือให้เขาโอนเงินให้เราก่อนนะครับ แล้วเราค่อยส่งเหรียญให้เขานะครับ ผมก็โพสต์ไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็มีคนทักมาซื้อเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาสลิปขึ้นนะ เออ อ่า นี่นะครับผมเรียบร้อยนะฮะ สี่พันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ใช้เวลาในการเล่นก็ สอง อาทิตย์นะครับผม สี่พันหกร้อย นะฮะ สอง อาทิตย์ ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่าโอเคมากเลยแล้วนะฮะ แค่เล่นเกมนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆนะ ผมก็ใช้เวลาเล่นน้อยลงนะครับผม ต่อเกมหนึ่งก็อยู่แค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ก็เคลียร์ quest ทั้งวันเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ได้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่านะครับ การเล่นเราก็ต้องเอา energy ช่วงแรกไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับ ให้ตัวละคร Axie เราเนี่ยมีเลเวลสูงๆนะฮะ พอเลเวลสูงๆ ไปด่านสูงๆนะครับ การได้ตอบแทน small smooth love potion นะ พูดผิดอีกละเออ smooth love potion นะครับ มันก็จะได้สูงขึ้นนะฮะ นะครับผม ก็ตามนี้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม ก็คือวันนี้ระบบโรนินมันมีปัญหานะครับ ผมก็เลยถอนเงินจากระบบโรนินเข้า Binance ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปเป็นขายลงใน Facebook นะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับ คนที่จะมาซื้อนะครับ ก็จะดูจาก ชื่อที่เลขบัญชีนะครับกับชื่อ Facebook ตรงกันหรือเปล่านะครับผม เขาก็ขอบัตรประชาชนไปเพื่อยืนยันนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาถามได้ครับคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะฮะหรือไม่ก็เข้ามาถามในกลุ่มนี้ก็ได้นะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านกลางนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมเจอกันบ๊ายบาย